สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนานะครับนี่คือวิถีชีวิตของ คนทำนานะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังเหลืองเป็นสีทองนะครับตอนนี้รถเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ ถึงฤดูกาลนะครับเก็บเกี่ยวแล้วก็ ไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับ การได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ หลังจากที่เรา สู้สาบากบั่นมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับตอนนี้ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ข้าวรวงสีเหลืองสวยงามนะครับ เคียวกับเคียวตุ้มกับตุ้ม ยางอยู่ร้อยหนู ปรัง ยางอยู่เลย ฮะ เจือนหน่อยรถเจือนหน่อย ไรบ่ มาเลย ไอ้ยา
เอาไว้นี่
นี่
นี่ดูเฮ้ย
ไปแล้วตัวหนึ่ง อาทมลามทด ฮะ
จับมาเต้
ฮะ
ไอ้พวกผม
ชัว
เรื่อยๆลองเออ
ชัวตัวตรา แรนี่จ้ะ
พูดพูดเลย
นี่
ก็พวกเอา
เตรงมันโจลเตรงมัน คือรู้โจลเตรท่ะ ไปไหนแล้วปลาตัวใหญ่หาไม่เจอ